นี่ค่ะ กอถัดไปเลยสีตาก่อนกำลัง หาหน่ออยู่ค่ะเนี่ยหน้าหน่อไม้ อืม ตัดเลย อืม
เนี่ยครับ
อันนี้คือกำลังดีเลยนะคะหน่อขนาดนี้
นี่
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่
นี่ครับวันนี้ก็ได้แล้ว
จ้ะ นี่กำลังดีนะคะ เราจะใส่ซอบรวบรวมไปก่อน นี่ค่ะ ตอนหน่อไม้นะคะพอเราตัดแล้ว นี่เขาจะเลือกแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ อืม เหตุผลที่ว่าเราต้องตัดให้เลือกแบบนี้นะคะนี่เพื่อนๆสังเกตดู ตรงนี้คือเมื่อก่อนยิ่งตัดหน่อไปแล้วนี่น้องจะหน่อไม้บริเวณตรงนั้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ไอ้โน่นนี่ โน่นนี่ยังไม่ตัดกันนะ ว่าทักระยะหนึ่งก่อน
อันนี้นอกเกานะคะนี่นี่นอกเกานะคะเพื่อนๆ นอกเกาที่ยิ่งตัดไปรอบก่อนหน้านู่นเลยค่ะเนี่ยพอถึงเวลาเขาก็จะแตกนอกไม่บริเวณตรงนี้ นี่เลยค่ะเราไม่ต้อง ตัดให้ลึกมาก แต่ถ้าว่าเราตัดค่ายตัดค่ายเข้านะคะตรงนี้จะเป็นน้ำหนักถ้ามาตรงนี้อย่างอ่าอย่างปอกได้ไหมคือได้ค่ะแต่ว่ามันก็ ก็คือยิ่งกันไม่ชอบทานแต่ถ้าว่าเราตัดค่ายอะค่ะตรงนี้เราควรตัดให้ลึกกว่านี้เพราะมันจะได้น้ำหนักมากกว่านี้นะคะ อันนี้กอใหญ่ค่ะ เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงค่ะ อันนี้คือกอใหญ่ แล้วก็ลึกมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ตาก่อนจะลดข้าวไหมคะนี่
นี่ครับ ตัวนี้ต้องกลั้นกันไป <laughs> เออนี่มันไปเดี๋ยวขึ้นเลยตั้งแต่ก็ตัดต้นโกนกันมันลง
อืมก็ตัดไม่หมดค่ะอันนี้ลักษณะก็ตัดไม่หมดแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะคะ กอนี้ค่ะ กำลังออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแปดค่ะซึ่งก็แปดค่ะ บริเวณตรงนี้ออกมาแปดแปดเนาะเก้าเนาะค่ะ อันนี้ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเดินแตกขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ก็เพิ่งโปนะ ตอนนี้ก็ ทำตาย นั่นเลย อันนี้ก็โปก นี่โปกโปกเลยซึ่งอันนี้เป็น
ค่ะปอกเปลือกของหน่อไม้เนี่ยค่ะออกมาใส่โคนไว้ ให้เป็นอาหารของต้นไม้ที่ปลูกปลูกปลูกเพิ่มนะคะ นี่เป็นอาหารชั้นเลิศของ น้องที่ปลูกไม้เลยนะคะ ปอกนะคะเนี่ยปอกแล้วก็ทิ้งเอาไว้ จะได้เป็นปุ๋ยนะคะผลของเหนียวจะไล่ ตอนนี้ยิ่งปลูกประมาณปีที่แล้วค่ะอายุประมาณปีนึง ก็ปลูกคะแนนค่ะเนี่ย
อืม
โอเคค่ะ นี่หน่อไม้นะคะที่เราปอก หน้าตาแค่นี้เองพอถ้าว่าปอกให้
อืม
ถึงโอนทั้งหมดนี่ก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะแก่เร็วค่ะก็ลงข้าว นี่ก็เหลือที่จะปอกเออประมาณนี้เพื่อที่จะ ให้เอา เปลือก ที่ทิ้งอะค่ะ เอาเป็นปุ๋ยค่ะนี่เลย โอเค วันนี้ได้ไม่เยอะค่ะวันนี้เพราะว่าเพิ่งตัดไป อาทิตย์ที่แล้วรอบนึงแล้วให้พวกพีพีเข้ามาตัดค่ะ
อืม
ก็อาทิตย์ที่แล้วนี่รู้สึกว่าได้สักประมาณยี่สิบกิโล วันนี้ยิ่งก็ได้ไม่เยอะนะคะเนี่ย แต่ว่าก็พอ ขายได้อยู่แล้ว จ้า
อืม
ขอบคุณเพื่อนๆที่ก็ติดตามไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ เอา
อืม
จ้ะ
เนี่ยครับ
โชว์ผลผลิตหน่อยค่ะ
เนี่ยครับไอ้นี่ไอ้นี่ต้องตัดเอาแต่จะโปนโหนมันนะ อืม ถ้าถึงไม่แกก็ก่อยนั่น ถ้าเราจะปล่อยไอ้นี่เอาได้
อ่าตรงนั้นคืออ้อนนะคะ
อืมแต่ว่าตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ต้องทิ้ง
ข้อต่อรองหนึ่งก็คือตรงทิ้งเพราะมันจะแก้กินไม่ได้อ่า
นี่ อันนี้ต้องทิ้ง
ค่ะมันจะแก้นะคะ
ทิ้งก็
ตอนที่ว่าถ้าว่าภาษาบ้านยิ่งเขาเรียกว่าตอนที่มันบินแล้ว
อืม
อ่าเราก็จะต้องทำแบบนี้
ทิ้งกันนี่ อันนี้ก็ต้อง
จะมีส่วนที่แก้แล้วก็ส่วนที่อ่อนสลับกันค่ะอ่า
อืม
ข้างบนนู้นคือได้เลยไหม
อันนี้ได้หมดแล้ว
ได้แล้วนะพออ่า
เนี่ยได้แถวเนี้ย
โอเคค่ะ แต่ถ้าวันโน่ที่ว่ามันยังอ่อนเนี่ยก็คือปอกแซกก็ทานได้หมดเลยนะคะ โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ